ครับสวัสดีพี่น้องจ้า เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง พามาชมสถานที่หน้างานนะครับมาถึงมาหอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง วัดโนนอุดมตำบลโนนอุดมอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องเป็นงานบุญประจำปีงานบุญเดือนสาม งานมุทิตา หลวงพ่อเจ้าอาวาสด้วยนะครับมื้อนี้ โอ้มีหอดของใหญ่ครับพี่น้อง สถานที่วัดค่อนข้างที่จะแคบนะครับพี่น้องแคบแห้งยีรีแคบแคบ หน้าเวทีก็ ตอนนี้เริ่มมีเสื่อมีสาดมีอหย่างมาปูหลายแล้วครับพี่น้อง มีเสื่อสาดปูหลายแล้วโอ้ไกลที่เต็มหน้าเวทีแล้ว เดินวัดเดินปูนอย่างดีนะครับ
ขนาดเดินปูน
อืม ปูสาดเกือบสิเต็มแล้วนะครับ หน้าเวทีก็มีสิ่งกีดขวางเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นโพต้นไทร <laughs> อ่า มื้อนี้ อ่าผู้ใดที่อยู่ระยะนี้ก็อาจสิเหลียวมองบ่เห็นความสวยงามทางด้านหน้าเวทีพอปานใดเนาะมีต้นไม้บัง เนื่องจากว่าสถานที่มีจำนวนจำกัดนะครับ ข้างหน้าก็มีศาลา อ่ามีศาลามีของใหญ่ โอ้ยของใหญ่ไหมพี่น้องมึงเนี่ย อ่าศาลา อยู่ข้างหน้าก็ขวางเสียงก็อาจจะบ่ได้เต็มที่นะครับมื้อนี้พี่น้อง เครื่องเสียงวันนี้บอกได้เลยว่า ถ้ามีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าแบบนี้นี่ นักร้องบนเวทีลำบากแน่นอนนะครับ ไหนจะต้นโพต้นไทรบังอีกอืม สะท้อนศาลาสะท้อนโบสถ์สะท้อน ต้นไม้นะครับ แต่วันนี้เราก็เต็มที่เช่นเคยนะครับมาเด้อครับเด้อพี่น้องอยู่ไก่อำเภอชุมแพนะครับ บ้านโนนอุดมตำบลโนนอุดมนะครับวัดบ้านโนนอุดม สถานที่วัดแคบมากเลยนะครับ เวทีเฮากับลงได้สุดแค่ลำโพงแค่นั้นออกข้างๆไม่ได้เลยนะครับ อ่าสุดได้แค่ลำโพง ซ้ำนี่แหละครับ แต่หน้าเวทีของเราก็ลงได้เต็มครับ ตัวเวทีอีหลีหม่องทำการแสดงเฮาได้เต็ม สถานที่จอดรถจอดลาก็ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ นี่เสื้อสาดกับปูได้หลายแล้วครับ ร้านแม่เบอร์โนนอุดมหามง่ายนะครับร้านแม่เบอร์ อันนี้ร้าน ร้านสุพิษา โนนอุดมนะครับอันนี้ร้านขายร้านยายเบอร์โอ้ร้านยายเบอร์จองไว้หลายตัวนี่ร้านยายเบอร์ครับพี่น้อง <laughs> ร้านยายเบอร์ ครับสถานที่แคบนะครับสิ่งกีดขวางเยอะแยะมากมายเลยครับพี่น้องวันนี้โอ้สาดกระหลาย ฮะ สาดใกล้สิเต็มหนาเวทีแล้วเดินวัดมีซ้ำนี่นะครับ สำหรับพิธีสร้างทางศาสนาพิธีเกี่ยวกับ ทางวัดเกี่ยวกับของพระสงฆ์องค์เจ้าก็จบไปแล้วนะครับเพิ่งจบไปสักพักนี่เอง อ่าตอนนี้ก็
เวทีหมอลำยังไม่สุดนะครับ เออเขายังไม่สุดนะเดี๋ยวก็จะปิดแล้วประตูนี้
อ่า
ก็จะต่อไปอีกครับ
อ่า <laughs>
ร้านยายเบอร์เห็นเห็น
ร้านยายเบอร์ <laughs> โอ้ยเบิ่งเนี่ยเอาก้อนหินไอเอาอิฐมาทับสาดไว้แตกเบิดแล้วพี่น้องรถแล่นเหยียบ อันนี้จองบาสโคกสูงเออ ให้รู้ซะบ้างว่าบ้านไหนเป็นบ้านไหนเออที ตอนนี้แดดจัดมากเลยพี่น้อง แดดฮ้อนนะครับตอนนี้ก็กำลังสิเข้าหน้าฮ้อน หน้าหนาวก็คือใกล้สิเบิดแล้วล่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วก็เพิ่นว่ามีสิมีอากาศกลับมาเย็นอีกแต่ว่าก็บ่มีเย็น แค่ลมว่อยๆนะ พี่น้องไทบ้านเพิ่นก็มาปูสาดจองเสื้อกันหลายแล้วเนาะ ครับ เอามาทางพี่แม่นบ่ หลังโบสถ์พี่บ่ สถานที่แคบอีหลีครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่ไกลบ้านโนนอุดมนะครับ ที่จริงที่วัดก็กว้างอยู่ที่พี่น้องแต่ว่ามันมีต้นไม้แล้วก็สิ่งก่อสร้างหลายนะครับ สิ่งก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นศาลากุฏิ โบสถ์ แล้วก็ ต้นไม้หลาย ครับเป็นวัดเก่าแก่ถ้าวัดบ้านก็ประมาณนี้นะครับวัดบ้านค่อนข้างที่จะแคบนะจักหน่อย วัดบ้านค่อนข้างที่จะแออัดแบบนี้แหละบ่ว่าบ้านใดคือกันนะครับ ทางพี่มันบ่จอดได้มันบ่ทางพี่ โอ้นี่เขาเจ้ามาจอดกันผิด ฮะ ศิลปินเราก็ทยอยกันมาถึงแล้วนะครับนี่ อ่า เพราะว่าทางเขานี่เพิ่นก็บ่ให้ขวางนะ บ่ เนี่ย อืม นี่แหละครับพี่น้องวัดบ้านโนนอุดมนะครับค่อนข้างที่จะแคบอีหลี สำหรับมืออื่นทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็หยุดอีกมือหนึ่งนะครับหยุดหนึ่งวัน สาวน้อยลำเพลินโชว์พรุ่งนี้ก็หยุดหนึ่งวันแล้วก็วัน มะรืนก็ไปที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรนะครับ มือฮื้อหนองหานอุดร มาเจอสถานที่แบบนี้ครับโอ้ลำบากนิดนึง หม่องสิอยู่สิเศร้า สำหรับศิลปินของเราจะ หลังเวทีจะไปแต่งเนื้อแต่งตัวก็ลำบากนะครับต้องแย่กันอยู่อีกแล้วมื้อนี้ ต้องขอนมาอยู่ทางอีกฝั่งหนึ่งของ เวที ใส่สิ พ่อแม่พี่น้องเขายางเขายางออกอีก วันนี้จุคนได้ประมาณ สี่ห้าร้อยคนนี่ก็ถือว่า เกือบสิเต็มแล้วที่นี่เดินวัดพี่น้องนะ ไม่กว้างนะครับตรงนี้ไม่กว้าง เป็นกำลังแรงใจให้พี่ๆทีมงานอยู่เบื้องหลังน้ำนะครับ พี่ๆที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ทีมงานของเราทุกๆแผนก เพราะว่า บางนะ ต้นไส้ต้นนี้นี่บังแบบมิดเลยนะครับทำผู้ใดนั่งอยู่ระยะนี้เหลียวไปเห็นหน้าเวทีหรอกเพราะว่า มีรากไทรมีใบไม้ต้นไทรนี่อย่างหนาเลยนะครับนี่พี่น้อง ผู้ใดเต้นฟังนี่ทำใจเด้อเหมือนแรง
อ้าวหมองหนูยังว่า จะเป็นได้ผู้ส้มดีค่ะยังว่า ยังว่าได้ผู้ส้มดีดี
<laughs> เจ้าพ่อเจ้าแม่ไทรนะครับเต็มเต็มเลยครับ <laughs> ฮะ เพิงอีกวะ
ว้ายบัดนี้
<laughs> เพิงมีหอดเพิงมีหอดต่อติ
มาสำรวจพ่อเฮา
เฮ้ย ใส่เพิง นี่มันนี่พี่น้องมีหอดเพิงพะนะ
ห้างไงบ่พอ
โอ้ โอ้เพิงใหญ่ตัวน่ะ ใหญ่เหรอเนาะพุ่นน่ะ
โอ้
ทางในพุ่นน่ะยึดโอ้นั่นเด้พี่น้องเพิง โอ้มีผึ้งหลวงด้วยดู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 แม่งบาด <laughs> ผึ้งหลวงนะครับตัวบักใหญ่เลย ห้างใหญ่พร้อมพี่น้องนะ ผึ้งหลวงผึ้งหลวงพุ่นน่ะ โอ้โห มันสิบ่แตกหึงซะบ่มื้อแลงคนสิอยู่ได้บ่นี่ ตัวใหญ่นี่ผึ้งหลวงซ้ำ พุ่นน่ะ
ลำโพงสะเทือนล้นยาว
จังว่าลำโพงสะเทือนมันสิบ่แตกหึงใส่คนซะบ่นี่
ย่านอยู่
โอ้ยตายผู้ใดมานั่งหม่องนี้ระวังเด้อพี่น้องมื้อแลงเอา ไม่เป็นไรครับเรา เฮาตั้งแล้วเฮาก็สิได้เล่นตัว <laughs> นี่มันนี่ เพิงหลวงสำเร็จน่ะ พูดน่ะ ห้างบางใหญ่นึงเห็นไหม <laughs> เอาพูดให้นั่งหม่องนี้ก็ระวังระวังเด้อ ครับวัดโนนอุดมนะครับตำบลโนนอุดมอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลก็มาเด้อนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องเขากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ